เรื่องผีผี เรื่องนกแสกผี ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ มีความเชื่อกันว่านกแสกผีหรือนกเค้าหน้าลิง คือนกที่เป็นสื่อแห่งความตาย ถ้าหากว่ามาเกาะที่หลังคาของบ้านใครและร้องจนครบ3 วัน คนในบ้านหลังนั้นจะต้องมีอันเป็นไป คือตายในรูปแบบต่างๆ ด้วยเหตุนี้ เมื่อเห็นนกแสกบินวนเวียน หรือทำท่าจะเกาะที่หลังคาบ้าน ทุกคนก็จะพากันไล่ให้มันไปที่อื่น นกแสกจึงหนีไปด้วยความตกใจ ในช่วงพลบค่ำก่อนที่ผู้คนจะเข้านอน เสียงนกแสกร้องดังขึ้น แล้วบินวนเวียนทำท่าจะเกาะลงที่หลังคาบ้านของนายทอง ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีของที่หมู่บ้านแห่งนี้ พวกคนงานต่างชี้ให้ดูนกตัวดังกล่าว ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เฮ้ย เร็วๆเข้า มีนกแสก มันจะเกาะที่บ้านลุงทอง อ้าว ไล่มันไป อย่าให้มันเกาะเชียวนะ เดี๋ยวจะมีคนตาย ใช่ใช่ใช่ อย่าให้มันเกาะหลังคาบ้านเด็ดขาดนะ ลุงทอง มาช่วยกันไล่นกแสกเร็ว นั่น มันเกาะที่หน้าจั่วแล้ว หญิงคนงานป้องปากตะโกนเรียกนายทองด้วยเสียงดังลั่น นายทองกำลังนั่งกินข้าวกับลูกเมีย จึงลุกขึ้นยืนจังก้า ทำหน้าขึงขัง แล้วคว้าปืนลูกซองยาวขึ้นมาถือเอาไว้ มาลีเห็นดังนั้น จึงฉุดมือสามีไว้จนแน่น แล้วส่ายหน้าไปมาเป็นเชิงห้าม ไม่นะพี่ทอง อย่ายิงมันเลย เอ็งไม่เคยได้ยินหรือไงวะ นกแสกมันเกาะหลังคาบ้านใคร บ้านหลังนั้นก็จะมีคนตาย หรือเอ็งอยากให้ข้าตายล่ะ นางมาลี แม่จ๊ะ อย่าให้พ่อฆ่ามันนะ มันบาป กัลยาลูกสาววัยขบเพาะได้เอ่ยขึ้น ก่อนจะดึงมือบิดาให้นั่งลงกับพื้นเช่นเดิม แต่นายทองไม่ใส่ใจ เขาผุดลุกขึ้น แล้วก้าวลงจากบันไดทันที กัลยามองหน้ามารดาด้วยสายตาวิงวอน เพราะรู้ว่ามาลีมีใจบุญสุนทาน แม่จะทำยังไงดีละจ๊ะ พ่อจะเอาปืนไปยิงนกแสกแล้ว เออ ก็คงต้องปล่อยไป ใครทำบาปกรรมอะไรเอาไว้ ก็รับเอาเองก็แล้วกัน เราบอกเขาแล้วนี่นา ว่าอย่าทำ ถึงมันจะได้ชื่อว่าเป็นนกผีก็ตามทีเถอะนะ คนเราน่ะ เป็นผู้ตั้งขึ้นมาเองทั้งนั้นแหละลูก มาลีรู้สึกเศร้าใจที่สามีแบกปืนลงจากบ้านเพื่อไล่นกแสก เพราะกลัวว่ามันจะมาจับหลังคาบ้าน และจะต้องมีคนตาย ในความรู้สึกของมาลีแล้ว คิดว่าเรื่องของความเป็นความตายขึ้นอยู่กับอายุไข ของแต่ละคนมากกว่า ไม่เกี่ยวกับนกแม้แต่น้อย เสียงปืนแผดดังขึ้น เป้าหมายคือนกแสกตัวใหญ่ มันขยับปีกเพียงเล็กน้อย แล้วเบี่ยงตัวหลบไปอีกทาง นายทองเห็นดังนั้น เกิดอาการหงุดหงิดทันที ขยับเข้าไปอีกด้าน แล้วส่องปืนเล็งศูนย์ ไปที่ร่างเจ้านกแสกอีกครั้ง ยังไม่ยอมไปอีกหรือคราวนี้ละวะ อกแกเละแน่ ตายแน่มึง เอาเลยลุงทอง ยิงมันเลย นกจันไรแบบนี้ อย่าให้เฉียดบ้านเป็นดีที่สุด เมื่อเดือนที่แล้ว มันเกาะที่บ้านนางอุ่น ย่ามันก็เลยตายแงแกเลย ใช่ บ้านแม่เดือนก็เจอมาแล้วนะ พ่อแกเป็นลมชักแงกๆ ตายคาคันนา เพราะไอ้นกเวรตัวนี้แหละ ครั้งนี้มันมาเกาะบ้านลุงทอง ไม่รู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป เฮ้ยนางนี่ พูดอยู่ได้ แช่งให้คนที่บ้านฆ่าตายหรือไงวะ นายทองหันมาดุลูกน้องช่างพูด ที่ยังคงอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะลืมไปว่าพูดเพลินเกินไป จนนึกไม่ถึงว่านายทองอยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนั้นจึงรีบยกมือไหว้ ขอโทษทันที ฉันขอโทษจ้าลุงทอง เออจำเอาไว้ด้วย อย่าพูดเรื่องอย่างนี้อีก มันไม่ใช่เรื่องดี ข้าก็เลยเล็งตัวนกผีไม่ถูกเลยว่ะ เงียบให้หมดเลยนะพวกเอง อย่าเอะอะ เมื่อตวาดลูกน้องเรียบร้อยแล้ว นายทองจึงเล็งศูนย์ไปที่นกแสกตัวนั้นอีกครั้ง คราวนี้จัดการยิง เสียงดังเปรี้ยง แสบแก้วหูจนทุกคน ยกมือขึ้นปิดหูของตัวเอง ส่วนตามองไปยังนกตัวนั้น เสียงมันร้องกระพือปีก ขนบางส่วนร่วงหลุดลงมา แล้วบินในลักษณะเซเซจากไป <laughs> มันถูกฆ่ายิงจนขนร่วงไปแล้ว เดี๋ยวก็มองเท่งถึง เศรษฐีใหญ่ปรบมือหัวเราะ ชอบอกชอบใจที่ยิงนกตัวนั้นถูก และคิดว่ามันคงไม่กล้าจะมาเกาะที่นี่อีก โดยไม่เห็นสายตาขุ่นเคืองจากภรรยาและบุตรสาว พวกเธอไม่ชอบให้แกทำบาปต่อสัตว์เล็กๆ ที่ไม่มีทางต่อสู้ เสียงกระพือปีกแรงๆ ดังพรึบพรับพร้อมกับร่างนกแสก บินร่อนลงที่พื้นที่เต็มไปด้วยเศษกระดูกน้อยใหญ่ที่วางกราดเกลื่อน คุณพระช่วย ทันทีที่ร่างแตะลงบนพื้น นกตัวนั้นก็กลายสภาพเป็นคนแก่หนังเหี่ยว หน้าตาน่ากลัว ผมหงอกขาว สวมใส่เสื้อผ้า สีดำยาวรุ่มร่าม ตรงหัวไหล่มีเลือดไหลออกมาเปรอะเปื้อน ดวงตานั้นแดงกล่ำวาวโรด <laughs> ไอ้เศรษฐีทอง เอ็งยิงข้าหรือ ชีวิตแก คงไม่มีความสุขแน่ หญิงชราวัยเฉียดร้อยคำรามด้วยความอาฆาตแค้น เมื่อถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ แกเดินเซเซเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ที่เป็นโพรง ภายในเต็มไปด้วยขนและเส้นผมของมนุษย์ที่รองรับร่างสังระริกเอาไว้ ขณะนี้กำลังนั่งสวดมนต์ด้วยสำเนียงแปลกๆ ใครก็ตามที่ทำร้ายข้าแม่มดโมลี มันผู้นั้นจะมีอันเป็นไป บริวารทั้งหลายของข้าจงปรากฏร่างเดียวนี้ สิ้นเสียงของแม่มดโมลีผู้ชั่วร้ายก็ได้ปรากฏเงาดำๆของดวงวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยมนตรา ซึ่งมันฆ่าเอามาก่อนสิ้นอายุไข พวกเขาถูกบังคับให้ตกเป็นทาสเพื่อทำตามความต้องการของนางผู้หญิงชั่วที่ฆ่าผู้คนเพื่อให้ชีวิตมันเป็นอมตะ นายข้าเรียกพวกข้ามามีจุดประสงค์สิ่งใด เสียงอสุภะผู้มีเรือนร่างกายเน่าเฟะจนน่ากลัวมันได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับยกมือยืดยาวออกมา แม่มดโมลีแผ่เสียงหัวเราะด้วยความสะใจ <laughs> ดีมากที่พวกเจ้ายังคงจงรักภักดีต่อข้าเพียงผู้เดียว ข้าขอบอกพวกเจ้าว่าให้ไปเล่นงานไอ้ทอง ให้มันตายดับไปในไม่ช้านี้ เมื่อมันเงยหน้าซึ่งเต็มไปด้วยริ้วรอยอันเหี่ยวย่นแล้วหัวเราะราวกับคนบ้า จากนั้นแม่มดโมลียกมือเล็กที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกขึ้นไป เล็บยาวสีดำของมันชูขึ้นในลักษณะร่ายมนต์ดำ ข้าจะลากเอาดวงวิญญาณของไอ้ทอง มาจองจำด้วยโซ่ตรวนแห่งมนตรา แล้วอยู่รับใช้ข้าชั่วกับชั่วกัน ความอาฆาตแค้นที่มีต่อนายทอง นางแม่มดชั่วจึงร่ายมนต์ติดติดกัน และให้ดวงวิญญาณของผู้ตกเป็นทาสไปหลอกหลอนนายทองกับคนในบ้านให้เกิดความหวาดกลัว ส่วนมันขอรักษาตัวให้หายจากบาดแผลแล้วจะไปจัดการด้วยตัวเอง บ้านพักคนงานปลูกเรียงรายติดกันเป็นพืชอยู่ทางด้านหลังบ้านของนายทองเพื่อช่วยป้องกันขโมยที่จะเข้ามา ส่วนด้านหน้าเป็นป้อมยาม มีคนงานผลัดเปลี่ยนเวรกันมานั่งเฝ้าทั้งกลางวันและกลางคืน นายทองประกอบอาชีพทำนา เขามีพื้นที่ในการเพาะปลูกนับพันไร่ และมีร้านขายปุ๋ยขนาดใหญ่อยู่ใจกลางหมู่บ้าน ขายทั้งสดและผ่อน เขาคิดดอกเบี้ยตามความเหมาะสม ทำให้มีฐานะดีกว่าใครๆทั้งหมด ลูกเมียคนงานได้รับการดูแลตามความสมควร ใครทำอะไรได้ก็จัดสรรให้ทำ มาลีผู้เป็นภรรยาต้องการทำผักสวนครัวขาย จึงเจียดพื้นที่ 50 ไร่ ปลูกผักชนิดต่างๆ โดยให้เมียและลูกของคนงานช่วยกันทำ และก็ได้ค่าจ้างตามความเหมาะสม ส่วนกัลยาเรียนที่มหาวิทยาลัยประจำจังหวัด เธอจะกลับมาบ้านเฉพาะวันศุกร์ และในวันหยุดนั้น เธอก็เข้าไปช่วยงานพ่อแม่ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย สมาชิกที่อยู่ภายในรั้วแห่งนี้ต่างมีความสุข แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครชอบก็คือ นายทองเป็นคนที่ใจร้อนและพูดจาโผงผาง แกจะเดือดร้อนเพราะปาก มีบางคนบอกไว้อย่างนี้ แต่นายทองหาได้สนใจแต่อย่างใด เขามีความรู้สึกว่าไม่ได้ขอใครกิน ขอทำความต้องการของตัวเองก็เป็นพอ นายทอง โยมต้องระวังตัวเอาไว้นะ เพราะมีจุดดำๆกำลังเข้ามาครอบคลุม ก่อนนอน นายทองจะต้องสวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรนะ พระท่านหนึ่งที่เข้ามาปักกรดอยู่ในพื้นที่ได้ติ่งขึ้น นายทองถอนใจออกมาด้วยความไม่สบายใจ ถ้าเป็นคนธรรมดาทักท้วงแบบนี้ คงมีเรื่องแน่ แต่นี่เป็นพระสงฆ์คำของท่านคือสิ่งเตือนภัยชั้นดี ขอบพระคุณมากครับหลวงพ่อที่บอกให้ผมรู้ ผมก็อยากจะทราบว่าจุดดำๆนั้นมันคืออะไร ความอาฆาตแค้นของใครบางคนที่มีต่อโยมไงเล่า มันคงไม่รามือง่ายๆหรอกนะ นายทองจะต้องสวดมนต์ให้มากๆ ก็จะช่วยเป็นเกราะป้องกันภัยให้แก่ตัวเอง ถ้ามันจะเกิดก็ต้องเกิดละ คงไม่มีอะไรห้ามได้หรอกนะ ในเมื่อเราอยู่ภายใต้กฎสวรรค์ ขอขอบคุณหลวงพ่อมากครับ นายทองก้มกราบหลวงพ่ออีกครั้ง พร้อมกับขอตัวกลับบ้าน จากนั้นก็เดินทางมาที่บ้าน ในขณะนั้นเป็นเวลาเกือบ1 ทุ่ม เมื่อเหยียบย่างเข้ามา เขารับรู้ถึงความวังเวง และเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้พัด คนงานต่างพากันเข้านอน ต่างจากทุกวันจะต้องลงมาเดินเล่น ที่ลานด้านหน้าของบ้าน บ้านของเขาเช่นกัน ไม่มีแม้แต่แสงไฟ ทุกสิ่งสงบราวกับยุติการเคลื่อนไหว เขามองรอบๆตัว และสะดุดอยู่กับอะไรบางอย่าง ที่เป็นเงาดำตะคุ่มอยู่บนหลังคาบ้าน คนนับสิบนั่งห้อยขาอยู่ข้างบน โดยไม่รู้สึกรู้สาแต่อย่างใด เมื่อรู้ว่าเจ้าของบ้านมองด้วยความไม่พอใจ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ใครขึ้นไปทำอะไร บนหลังคาบ้านข้าวะ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ เขาส่งเสียงดังๆ เพื่อเรียกให้พวกที่นั่งอยู่บนหลังคาลงมา แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ นายทองโมโหจนเลือดขึ้นหน้า จึงชี้มือและส่งเสียงดังยิ่งกว่าเดิม ข้าบอกว่าให้ลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเกิดเรื่องแน่นะเว้ย สิ้นคำเท่านั้น เงาดำที่เห็นต่างกระโจนลงมา ยืดร่างให้ยาว ใบหน้านั้นได้ยื่นเข้ามาใกล้ๆ แต่ขาเกี่ยวกับหลังคา และก็มีบางตนเกี่ยวขาเอาไว้กับหลังคา แล้วส่งเสียงฮึ่มห้ำจนน่ากลัว เฮ้ย นี่มันผี ผีหลอกนี่หว่าเฮ้อช่วยข้าด้วยโว้ย <laughs> จะไปไหน เสียงผีร้องเรียกถาม แต่เขาไม่อาจอยู่ที่ตรงนั้นได้ จึงวิ่งขึ้นบันไดบ้าน และแล้วก็ต้องกระโดดเหยง เมื่อเห็นมือสีขาวซีดยื่นเข้ามา ทำท่าจะคว้าจับข้อเท้าของเขาเอาไว้ ช่วยด้วย อย่า อย่า กลัวอะไร มาเป็นพวกเราดีกว่านะ ไม่ อย่าเข้ามา ข้ากลัวแล้ว อย่าทำอะไรข้าเลยนะ นายทองร้องดังๆ และกระโดดขึ้นบันไดครั้งละ3 ขั้น แล้วขึ้นมายืนข้างบนบ้าน เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป ก็ตกใจสุดขีดที่เห็นลูกเมียกอดกันแน่น ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความน่ากลัว นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงกอดกัน เป็นลูกลิงอย่างนี้เล่า พี่ทอง ฉันกับลูกถูกผีหลอก มันอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลย พวกเราไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะ ไม่ต้องกลัว ข้าจะสวดมนต์ไล่พวกมันไปเอง เร็วเข้ามาลี กัลยา มาที่ห้องพระ ทำใจให้ปกติ อย่าได้กลัว เมื่อภรรยาและลูกนั่งข้างๆ และช่วยกันสวดมนต์ ความหวาดกลัวเมื่อคู่จึงเริ่มจางหายไป ตลอดเวลามีแต่เสียงสวดมนต์ดังก้องกังวาน ภูตผีที่อยู่บนหลังคาต่างกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็สลายจากไปในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ได้เรื่อง พวกเจ้ากลัวแค่บทสวดงั้นหรือ งั้นข้าไปเอง คราวนี้แหละจะลากเอาวิญญาณไอ้ทองมาอยู่ในตรวนแห่งข้าให้ได้ แล้วมันจะไปไหนไม่ได้เลย นางแม่มดโมลีระเบิดเสียงหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ ก่อนจะกลายร่างเป็นนกแสกตัวใหญ่ แล้วบินขึ้นไปบนท้องฟ้าอันกว้างและมืดมิด นกแสกตัวใหญ่บินวนเวียนอยู่บนหลังคาบ้านของนายทอง แล้วเกาะนิ่งอยู่อย่างนั้น ครู่หนึ่งมันยืดคอใหญ่ยาวลงมามองที่หน้าต่าง เป็นเวลาเดียวกันที่นายทองเงยหน้าขึ้นมาพอดี และสบตากับมันต่างชะงักและร้องลั่นด้วยความกลัวโอ้ ช่วยด้วย นกแสกผี มีอะไรหรือจ้าพี่ทอง ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ เมื่อครู่ ฉันเห็นมันยื่นหน้าใหญ่ลงมา ตามันนี่แดงก่ำมองข้าด้วยความอาฆาต โอ้ยกลัวแล้วนายทองส่งเสียงร้องลั่น ด้วยความหวาดกลัว สติแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บุตรสาวถอนใจเฮือกใหญ่ แล้วจับมือผู้เป็นพ่อเอาไว้จนแน่น พ่อตั้งสติให้ดีนะ ไม่มีนกแสกที่ไหนหรอกจ้า พ่อก็บอกให้พวกเราช่วยกันสวดมนต์ไม่ใช่หรือ ไม่มีสิ่งชั่วร้ายใดๆทำพวกเราได้อีกแล้วนะคำเตือนของลูกเรียกสติที่หายไปของเขาให้กลับคืนมา จึงสวดมนต์ด้วยเสียงดังๆ ซึ่งก็ส่งผลถึงเจ้านกแสกตัวใหญ่ที่เกาะบนหลังคาบ้าน มันถึงกับสะดุ้งใบหน้าบิดเบี้ยว แล้วยกเท้าขึ้นสูงๆ ความร้อนจากหลังคาทำให้มันไม่สามารถเกาะได้อีก มันจึงกระพือปีกแล้วบินจากไปทันที ร่างหญิงชราหลังงองุ้ม เดินกระเพกกระเพกเข้ามาในโพรง เท้าทั้งสองข้างเต็มไปด้วยบาดแผลผุพอง ด้วยบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ มันบอกกับตัวเองว่าจะไม่ยุ่งกับนายทองอีก เพราะกลัวต่อพลานุภาพแห่งพระพุทธคุณ